สวัสดีคนดูทุกคนนะใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้จูด้วยนะครับ มาครับ คุณลิดให้มาที่คาฟูและเฟอร์นันโด เฟอร์นันโดต่อเลนลูกนี้กดด้วยขวา แม่ยายก็รักเหมือนกันคุณผู้ชม เอสเซียงครับให้มาโทโมริแล้วกลับมาที่เอสเซียงอีกรอบเอสเซียงอีกรอบเอสเซียงเฮ้ย เบกมงมากุลิตกดด้วยซ้ายภาวะช็อตคมๆครับคุณผู้ชมทางบ้าน กราบสวัสดีมิตรรักแฟน JuJiJa ทุกท่านกลับมาพบกับผมเช่นเคยนะครับกับ JuJiJa Gamer นั่นเองนะครับคุณผู้ชม คุณผู้ชมครับ วันนี้จุได้มีโอกาส มาทำแนวทางให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้รับชมจากมหาเศรษฐีลีกอินเดียที่ผมได้ไปรู้จักกับน้องเขานะครับก็เป็นน้องใน stream น้องในคลับนี่แหละนะครับชื่อว่าน้องม้านะครับหรือน้องลุดฟันนิตเตอร์ลอยนั่นเอง นะครับซึ่งน้องเขาทำ full team AC milan นะครับหรือชื่อปัจจุบันก็คือมิลานโนนะครับอ่ะเออชื่อทีมมิลานโนนะครับก็ ในส่วนตัวของทีมน้องเขาก็จะประกอบไปด้วยเฟอร์นันโดตอเรส ที เอ็ม บวกห้า นะครับ เอ่อโรนัลโด อาร์ ไนน์ แอล เอ็น บวกแปด นะครับ เดวิดเบคแฮม ซี ซี บวกแปด กุลลิต อาร์ ที เอ็น บวกแปดนะครับไลกาด เอช จี บวกแปด เอสเซียง แอล เอ็น บวกแปดคุณผู้ชมครับ แล้วก็เตโอนะครับแบ็กซ้ายแบ็กขวาก็เป็นเตโอ ยี่สิบสอง ยู บวกแปดแบ็กขวาก็เป็นคาฟู เอ็ม ซี บวกเก้านะครับส่วนคู่เซนเตอร์นะครับน้องก็ใช้เป็นเมาดีนี่ ซี ซี บวกแปดกับโทโมริ ยี่สิบสาม เอช ดับเบิลยู บวกแปดนั่นเอง นะครับในส่วนของผู้รักษาประตูนะครับก็เป็นดอนนาลุมมาสิบแปด ที เอส บวกเก้านั่นเองคุณผู้ชมครับมาดูมาดูกันสักนิดนึงว่าถ้าเกิดเราทำ Full AC Milan เนี่ยมันจะได้ team color อะไรบ้างก็จะได้เป็น โอ วี อาร์ บวกสามประกบตัวบวกสามเข้าปะทะบวกสามนั่นเองนะครับผมในส่วนของตัวสำรองของทีมนี้คุณผู้ชมก็โหดไม่แพ้กันนะครับประกอบไปด้วยเชฟ แอล เอ็น บวกแปด นะครับเปาโลฟูเต้ ที เอ็ม บวกห้า กาก้า แอล เอ็น บวกแปดนะครับแวดี้ อาร์ ที เอ็น ฟอเรนซี่ เอช จี แล้วก็ไมค์เมยอง ยี่สิบสอง ยู บวกแปดนั่นเองคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวจูจะพาไปชมความโหดเหี้ยมกระเทียมดองของฟู AC milan ชุดนี้กันหน่อยดีกว่าครับ มาครับแล้วลูกนี้เอสเซียงเห็นเพื่อนวิ่งละ เห็นเพื่อนวิ่งแล้วดูใช้ความเร็วของตอเรสให้เป็นประโยชน์คุณผู้ชมนี่คือความเร็วของเฟอร์นันโดตอเรสฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่านี่คือการการเด่นที่มีประสิทธิภาพ มาดินี่มาหม่งดักไว้ได้ลูกนี้เบคแฮมพีคอ้าวอย่างนี้เบคแฮมได้เวลาได้เวลารอเพื่อนแล้วดูตอเลสหาช่องคุณผู้ชมโอ้โห นี่คือเฟอร์นันโดตอเลสครับ เอสเซียงครับให้มาโทโมริแล้วกลับมาที่เอสเซียงอีกรอบเอสเซียงอีกรอบเอสเซียงเฮ้ย เบคแฮมมงมากุลิตกดด้วยซ้ายภาวะช็อตคมๆครับคุณผู้ชมทางบ้าน ดูการเล่นเกมรับของเราการเล่นเกมรับของเรา การเล่นเกมรับของเราโอเค แล้วดอนนารุม่าให้มาที่ลายกาด มาที่เบิร์นหนึ่ง สอง สาม สี่แล้วดูตอเลสลูกนี้ขอญาตครับตอเลสบอกว่าขอญาตกดด้วยซ้ายแม่ยายรักมากๆเฟอร์นันโดตอเลส จุ๊บมัว ลายกาดให้มาเบคแฮม มาที่ บอลฉลับมาเข้าทางกุลิตครับคุณผู้ชมและลูกนี้เปิดมาเฟอร์นันโดตอเลสใช้ศีรษะขมับข้างซ้ายแถบซ้ายหม่งเข้าไปแบบสวยๆโทเบเละ อาฮา โอเค ลูกนี้เมาดินี่สกัดไว้ได้แบบสวยๆแล้วตอเลส first touch แล้ววิ่งแซงวิ่งฉีกวิ่งแซงวิ่งฉีกเป็นวิ่งแซงวิ่งฉีกวิ่งแซงวิ่งฉีกแล้วก็มาซ้ำเข้าไปครับคุณผู้ชมทางบ้าน ลูกนี้เซตกันครับมาเตโอให้มาลายกาดมาเบคแฮมเบคแฮมตอกส้นแบบสวยๆให้มาแล้วลูกนี้อาร์นายครับคุณผู้ชมเขาคืออาร์นาย ใครไม่นายแต่อาร์นายขอบคุณมากครับ สวัสดีคนดูทุกคนนะใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้จูด้วยนะครับ มาครับ คุณลิดให้มาที่คาฟูและเฟอร์นันโด เฟอร์นันโดต่อเลนลูกนี้กดด้วยขวา แม่ยายก็รักเหมือนกันคุณผู้ชม โอ้โหไม่เตะบอลแล้วคุณลิดบอกเออกูไม่ไหวแล้วอ่าอย่าขวางทางปืนและลูกนี้อานาย อานายให้มาเบคแฮมพี่เบคพี่เบค พี่เบคกดด้วยซ้ายต่อเลนมงซ้ำเข้าไปครับคุณผู้ชมทางบ้าน สวยครับ สวยมาก ซากหมวยซากหมวยสวยมาก เมาดินี่ดูดิดูดิดูความเถื่อนเดแล้วเอสเซียงจะทำการการเด้นบอกว่ากุลิตวิ่งขึ้นไปกุลิตบอกเจนเย็นเพื่อนโอ้โหแล้วกุลิตแทงมาลูกนี้เฟอร์นันโดต่อเฟอร์นันโดต่อลูกนี้แล้วลองปั่น เข้าแบบสวยๆแบบสวบสวบสวบ มาครับ ไลกาด ให้มาตอเลส ตอเลส ตอเลสไม่ไหวแล้วครับตอเลสบอกว่าไม่ไหวแล้วจังหวะนี้ต้อง power shot พี่ก็ชอบมากเลยนะตอเลสอ่ะมันเป็นไอดอลเลยแต่ว่าในเกมมันไม่ไหวจริงๆนะ และลูกนี้เบคแฮมเบคแฮมบอกตอเลสนายวิ่งไปเพื่อนฉันจ่ายแบบสวยๆให้โอ้โหแล้วดูตอเลสหลุดมาคุณผู้ชม ยิงเอียงตัวเข้าไปแบบสวยๆคุณผู้ชม โรเบิร์ตไอน์สไตน์ปีไหนเก่งปีโป้ครับเออ แล้วเบคแฮมมาเบคแฮมมาเบคแฮมเบคแฮมแจ่มจริงๆเบคแฮมแจ่มจริงๆแล้วลองปั่นลูกนี้เบคแฮมแจ่มจริงๆนี่คือเบคแฮมซีซีแจ่มจริงๆ ฉันไม่ฟาวฉันแข็งแกร่ง และลายกาดมาลูกนี้ลายกาดมา ให้มาให้มาแล้วก็ให้มานี่คือเท้าซ้ายของเบคแฮมแจ่มจริงๆอีกแล้วครับคุณผู้ชม ไปครับกุลิต และกุลิตให้มาที่คาฟูคาใจคาชไมคาฟูและปาดแบบพุ่งๆผักบุ้งไฟแดงนี่คือการปาดแบบพุ่งๆผักบุ้งไฟแดงคุณผู้ชม เท้าซ้ายมันแจ่มนะพี่บ่าว แล้วลายกาดได้บอลให้มาลูกนี้เฟอร์นันโดโอ้โหเฟอร์นันโดแตะ first touch first touch ที่จริงใจก็คือ first touch ของเฟอร์นันโดตอเลสครับคุณผู้ชมนี่คือการ first touch ที่จริงใจของเฟอร์นันโดตอเลส เฮ้ย เฮ้ยโอ้โหดูเป็น first touch ที่จริงใจดิ โอ้โหเขาก็ first touch ที่จริงใจ แต่ว่าเราดักบอลกลับมาได้แล้วดู first touch ที่จริงใจกว่าของตอเลสแหวกแปดดูแหวกแปดดูแหวกแปดชนแม่งหมดโอ้โหดูยังไม่หยุดเปิดโดตอเลสหยุดไม่อยู่แล้วคุณผู้ชมเปิดโดตอเลสเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ดูดิ ใครจะหยุดเฟอร์นันโดตอเลส ที เอ็ม อยู่ครับคุณผู้ชม ทำไมมัน แล้วกุลิตเปิดมาลูกนี้ลายกาด เอสเซียงเปิดลูกนี้ โอ้โหเอสเซียงเปิดบอลอย่างคมครับคุณผู้ชมทางบ้าน สวยครับมาลดินี่โอ้โหดูการเข้าบอล การเข้าบอลของมาลดินี่ขยี้ใจ มาลดินี่ขยี้ใจกุลิตมาอานาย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  ปาดยิงซ้ำนับหมดคุณผู้ชมทางบ้านนี่คือการปาดยิงซ้ำนับหมดขอบคุณมากครับ เป็นไง เดี๋ยวต่อไปพอขึ้นแรงไปปุ๊บมันก็เอาทีมหลักมันมา อ่ะ ไปครับคุณหลิดคุณใจคุณชมัยคุณเชียงคุณขแมคุณชมัยคุณเชียงคุณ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 อาเกโลคุณอาเกโล แล้วนี่ไงมาเด้นี่คือลุดอาลิกาฟูกุลิดนะครับคุณผู้ชมทางบ้าน เราไม่เคยย่อท้อ ไปครับ ฟูเต้มา ฟูเต้ไปคนเดียวคุณผู้ชมแล้วให้มาที่อานายพลิกโอ้โหลูกนี้ดูอานายพลิกพลิกแล้วกดเสาแรกอย่างคมนี่คือการกดกดเสาแรก แล้วดักได้ครับลายกาดมาแล้วไม่สนแล้วฟูเต้กูจะเฉิดฉายฟูเต้มันจะเฉิดฉายคุณผู้ชม ฟูเต้มันจะเฉิดฉายคุณผู้ชมทางบ้านนี่คือการเฉิดฉายของเปาโลฟูเต้ สวยครับ เอสเซียงดักได้แล้วเบคแฮมให้มาที่กุลิตกุลิตให้มาที่อานายอานายอานาย อานายให้มากุลิตต่อคุณผู้ชมและลูกนี้ฟูเต้เข้าฮอต ฟูเต้เข้าฮอตใครไม่ฮอตแต่ฟูเต้เข้าฮอตแต่ไม่ใช่ฟูเต้ที่มายิงเป็นเบคแฮมมายิงครับคุณผู้ชม มาครับและลูกนี้กาก้าโยนสวยๆมาแล้วเฟอร์นันโดตอเลสที่ลงมาเป็นสำรองโขกเข้าไป แล้วดูโทโมริดิครับตามมาเอาให้อ่ะ และเชฟเชฟ เชฟ เชฟบะแต่แดแต่แดแดแดแต่แดแด และลูกนี้เมาดินี่ดักได้แล้วดูอานาย first touch ไปแล้วอานาย first touch แล้วไปกับบอลไปกับบอลแบบสวยๆอานาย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 หลอกล่อแล้วกดด้วยซ้ายอุ้ย แล้วกุลิต อ้าวออกมาอย่างนี้กุลิตก็เปิดให้ฟูเต้ไปมงสิครับคุณผู้ชมทางบ้านนี่คือการเปิดมงเปิดมงเปิดมง เอสเซียงมาที่เชฟปะเชงแล้วดูเชฟเชงโก้มองมองเห็นว่าฟูเต้วิ่งคุณผู้ชมฟูเต้วิ่งแล้วปั่นด้วยขวาแบบสวยๆนี่คือเปาโลฟูเต้ ที เอ็ม บวกห้า รายการให้มาเอสเซียง มาที่อานายอานายอานายให้มาเชฟเชฟปะเชงเชฟปะเชงหลอกล่อแล้วก็ยิงเข้าไปครับคุณผู้ชมทางบ้านนี่คือเชฟเชงโก้ ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับไฮไลท์สุดมันนะครับของการแนะนำแนวทาง Full AC Milan ละกันนะครับคุณผู้ชม ก็จะเห็นได้ว่า คู่หน้าสองตัวนี้ บ้าพลังมากนะครับมีช็อต power shot สวยๆให้เห็น มีหลายๆช็อตสวยๆนะครับคือ ถ้าใครจะทำตามก็เป็นตอเลส ที เอ็ม บวกหนึ่งก็ได้นะครับแต่ว่าอาจจะไม่โหดเท่า นะครับแต่ว่าคิดว่าด้วยความสองเท้าด้วยความเร็วก็สามารถทำได้ดีนะ นะครับในส่วนของ อาร์ ไน แอล เอ็น ถ้าใครจะไป draft อยู่ในทีมเป็นบวกห้าผมก็มองว่ายังเล่นได้นะ ยังสามารถทำได้เหมือนกันนะครับถ้าเกิดว่าเป็นแนวทางให้ไว้ทำบวกห้าในเซตนี้ผมก็มองว่าสวยงามเช่นกัน นะครับในส่วนของเบคแฮมก็ ปั่นบอลดีนะครับ เปิดบอลดีก็ความเป็นเบคแฮมอ่ะนะครับ มันก็ปั่นบอลโกง เปิดบอลโกงอยู่แล้วนะครับ ส่วนกุลิต อาร์ ที เอ็น มีช็อตสวยๆให้เห็นเยอะนะครับ ไม่ว่าจะเป็น power shot นะครับ หลายๆอย่างนะครับ กุลิต อาร์ ที เอ็น นี่คือถ้าเราตัดเรื่องการวิ่งแข่งออกไป การเลี้ยงบอลก็เป็นกุลิตที่น่าใช้อีกปีหนึ่งนะครับ พลังการยิงเวอร์มากนะครับ ยิงไกลดี ยิงปั่นไกลดีนะครับผม ส่วนคู่กลางรับนะครับ ลายกาด เอช จี กับ เอส เอ แอล เอ็น ถ้าใครชื่นชอบนะครับ การยิงไกลดีๆของกลางรับนะครับ ใครทำ AC milan อยู่ก็แนะนำเลยนะครับ คู่นี้นะครับ ลายกาด เอช จี กับ เอส เอ แอล เอ็น นะครับ เดือดแน่นอน สองตัวนี้นะครับผม ส่วนแบ็กซ้ายแบ็กขวานะครับ แบ็กซ้ายเตโอนี่ผมว่าโอเคนะ เดือดเดือดอยู่แล้วตัวเนี้ย ใครทำใครทำเอ่อ AC milan นะครับ ก็เดือดเดือดอยู่ละเตโอ ยี่สิบสอง ยู นะครับ เล่นบวกห้าก็ยังได้ ผมยังมองว่าเก่งอยู่ เก่งอยู่นะครับ เก่งกว่า แอล แอล บวกห้าด้วยนะครับ ส่วนคาฟู เอ็ม ซี บวกเก้า ผมมองว่าเป็นตัวลด เอฟ พี นะ การเล่นเกมลุกการเปิดบอลไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับ เกมรับเล่นได้ใช้ได้ บังคับตัวดีๆก็เล่นได้นะครับ วิ่งแข่งได้อยู่นะครับสำหรับคาฟู เอ็ม ซี บวกเก้านะครับ ในส่วนของคู่เซนเตอร์นะครับเอ่อมัลดินี่ ซี ซี กับโทโมริ ยี่สิบสาม เอช ดับเบิลยู ก็เร็วทั้งคู่นะ เร็วทั้งคู่ผมว่ามัลดินี่อ่ะมันเร็วแล้วมันชนได้อยู่ แต่ผมแค่มองว่าโทโมริอ่ะบางจังหวะมันเร็วอย่างเดียวไง ผมแค่มองว่าบางจังหวะมันเร็วอย่างเดียวอ่ะ บางทีมันชนยากไปนิดนึงนะ อาจจะด้วยรูปร่างผอมบางด้วยหรือเปล่า แต่ว่าถ้าใครชอบกองหลังเร็วๆผมก็ผมก็ชอบนะ ก็แนะนำสำหรับโทโมริ ยี่สิบสาม เอช ดับเบิลยู นะครับ ส่วนผู้รักษาประตูดอนนารุม่านะครับ สิบแปด เอส บวกเก้า ก็ก็สวยงามนะ สวยงามสำหรับใครที่เป็นสายขยับโกอยู่แล้วผมว่าไม่มีปัญหานะครับ ถ้าใครไม่ขยับก็อาจจะมีปัญหานิดหน่อย เล็กน้อยถึงปานกลางนะครับผม ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากกดติดตาม ฝากกดถูกใจ ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ เป็นกำลังใจให้ JuJiJa ทำคลิปต่อๆไปออกมาด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ